ชอนมึงไปเก็บค่าแชร์แล้ว
เสด็จแม่
ลงไปเก็บถึงข้างล่างเลยเหรอเนี่ย
หม่อมฉันว่าไปเสนารักษ์ก่อนเถอะเพคะ ไอ้เรื่องนี้เอาไว้ที่หลังก่อนก็ได้
ไม่ได้ พี่เสนารักษ์ มันทำให้มีแม่หายแค้นไม่ได้ มึง ทำให้หน้ากูเป็นอย่างนี้ มึงเห็นหรือเปล่าว่าหน้ากูแตกไม่ต้องมาจับกู มึงไปให้ไกลจากกูเลยนะ
ขี้โมโหซะด้วย
<laughs> ได้ ในเมื่อมึงลองดีกับกู กูเป็นถึงแม่ของเนรมิต ดูซิว่าระหว่างมึงกับกู ลูกของกูเนรมิตเขาจะฟังใคร
เสด็จแม่
เสด็จแม่
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิง
วังสวงทำหน้าแตกครับ อนิจจา
ทรงได้โปรด สีวังสวง ครั้งนี้เกิดเรื่องใหญ่แน่เลย
มากนะ ธินกรจะอยู่เคียงข้าง
เราจะทำไงกันดีอ่ะ
เมื่อสิ้น
ทำแรงไปไหมเนี่ย
กระแส รับสั่ง น้ำตาแม่หลังรินไหล โถ ใครกันหนอ ที่ไหน จะช่วยเราได้หนอนี้ คงจะเป็นกรรม แล้วล่ะลูก ไม่ว่าผิดถูก แค่ไหน มีแต่ประตู ทางตาย คิดแล้วหัวใจ ร้อนจริง จึงขอกราบก้ม ผู้ชมทุกท่าน ช่วยเป็นพยาน ให้ที
เสด็จแม่ ธินกรจะอยู่เคียง
อนิจจา สีวังสวง
เสด็จแม่
ถูกใส่ร้าย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ข้าง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ แม่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ
ไปเถอะเสด็จแม่
สำหรับในฉากนี้ เราขอเสนอพระเอกสิงห์ร้ายภูธร อนุสรณ์เถิดเทิงครับ สับเปลี่ยนกับพระเอกบัณฑิตปัญญาพร เป็นราชโอรส เนรมิต
เนรมิต คิดมา ก ลอยลาเสียหลัก โชคลาย เป็นห่วงเมีย มองไม่ มันเจ็บ ปวดใจ จับเจ้า จะมีมิตรรักสักกี่ราย ต้องมาโชคร้ายเหมือนเรา
อนิจจา ยากจะยังพระหฤทัย
โชคชะตา ฟ้าลิขิต ความรักของข้าพเจ้าเนรมิต ถึงวันเวลาผ่านไป ขอบคุณครับพี่ชาย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ถึงแม้วันเวลาจะผ่านไป ข้าพเจ้าเนรมิต ไม่เคยที่จะอดเป็นห่วง สุดที่รักของข้าพเจ้า
มาแล้ว
ศรีวังสวง
แม่ผัวตัวแสบครับ
เสด็จแม่นิวดี ช่างเกียรติชัง ไม่รู้เมื่อไหร่ จะมีความเมตตาให้กับศรีวังสวงบ้าง พร้อมด้วยราชบุตรของข้าพเจ้าธินกร
ว้าว แล้ว แล้วแล้วแล้ว
เสด็จแม่ เสด็จแม่ โถโถโถ เสด็จแม่ ขอเดชะ เสด็จแม่ เกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ
โธ่โอ้โหยังจะถามได้ก็โดนซะขนาดนี้
เสด็จแม่
โธ่เฝ้าเมา
นี่มันอะไรกัน
ไม่มีใครสนใจกูเลยไปเดินที่อื่น
ครับขอบคุณ
โอ้โห
พี่สาวขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
สมน้ำหน้ามึงด้วยล่ะมึง
นี่ ฝ่ายหญิงพระเจ้าค่ะ
กูไม่ได้มึงก็ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าออกอีกฉากหนึ่งคอคงขาดไปเลยมั้ง
โอ้
ฝ่ายหญิงแหกขนาดนี้น่าจะตายไปเลยนะ
ขอเดชะ เสด็จแม่ทรงประทับก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ยทางอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะ
เนรมิตเนรมิตลูกแม่
นี่ โอ้โห
โอ้ยตาแม่มองไม่เห็นเลย
ตกลงมึงหน้าแหกหรือว่ามึงบอดวะ
โดนควักตามั้ง
คำไม่เจอด้วย
โอ้ย
ทรงประทับก่อนเสด็จแม่
คนดูไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ทางนี้
อยู่ทางด้านหลังพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
โอ้โห
ยังอารมณ์ขัน
ขอเดชะ
โอ้
นี่มันเรื่องอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เสด็จแม่
ถ้าไม่ติดว่าเป็นเจ้าฉันจะขอพูดคำว่า
อะไร
ปากหรืออ่างล้างตีนน่ะ
ประธานโทษฝ่ายหญิง
หยุดนะ
เหงือกนะขายเป็นโลหรือว่าแบ่งขายเป็นขีดจ๊ะ
วางแผนไอ้บ้า
หยุดนะ อย่าก้าวร้าว
ครับ
ขอเดชะ
ทีจมูกมึงอะเหมือนวาวชักโครกกูยังไม่ว่าอะไรเลย
กาปา
เป็นสิงโตหน้าเมืองนาดีแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
เขาด่าอีเวน
มันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
เขาเยินยอกู
มีเรื่องอันใด
แม่ไม่อยากจะเล่า
โถ เสด็จแม่
เล่าเถอะหรือนึกไม่ออก
เสด็จแม่อย่าโศกเศร้าเสียใจไป บอกให้กับลูกได้รับรู้เถิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกจะได้แก้ไข เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าค่ะ
ถ้าแม่เล่าแล้ว
โอ้ย
จะแก้ไขได้เหรอ
โอ้
เสด็จแม่
เออ
ถ้าแม้ว่าเสด็จแม่ทนไม่ไหวลูกจะพาไปเสนารักษ์เองพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง
เห็นเสด็จแม่ทุรนทุรายขนาดนี้
แม่เจ็บแผล
ใจลูกจะขาด มันเกิดอะไรขึ้น
จริงเหรอ
มีเรื่องอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
แม่เข้าไปหาหลานรัก
ทินกร
โอ้
โหมันแหกขนาดนั้นเลยเหรอวะนะ
ทำไมเลยพระเจ้าค่ะ
สุดที่รักยอดดวงตาดวงใจของย่า
ไอคนเป่าขลุ่ยกับอีนางโกงเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าอ่ะ
มึงรู้ได้ไง
เขาถึงช่วยขนาดเนี้ย
โศกช่วงนี้ช่วงโศก แล้วก็เปลี่ยน
สภาพไม่น่าโศก
แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเรื่องแล้วด้วย
เรื่อง
หัวค่ำก็เล่นคู่กรรม
เออ
กลางคืนดึกๆนี่ก็เปลี่ยนเรื่องแล้ว
เป็น
อะไร
น้ำตาหมาตก
ไอ้จิ๊บหาย
ว้า